ไปบ้านเมียเขาเห็นนั่ง รถคันนี้จอดอยู่นี่ เยอะ
ไป คนนั้นปะ
ก็เรียนมันนั่ง
สวัสดีครับเพื่อนๆ กับผม Winya พาเที่ยวนะครับ วันนี้มาเที่ยวไกลเลยนะครับ จากอำเภอ จากบางบัวทอง บางใหญ่บางบัวทอง ปั๊มบางจากนะครับ ตรงที่มีแมคโดนัลด์เนี่ยนะแมคโดนัลด์เลยนะ เริ่มคลิปจากนั้นเลย จะพา FC ไปรีวิวถนนจาก แยกบางบัวทองขึ้นไปตัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนะไป พาไปดูว่า ถนนจะเป็นยังไงสวยงามแค่ไหน นะครับ ส่วนมากไปเที่ยวแต่แถวอีสานบ้านเรา เดี๋ยวนี้พาขึ้นไปทาง ภาคกลางดูนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศดูนะครับ ได้มีโอกาสมาก็ลองดูนะครับ ไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนะ โอ้มาเจอตรงนี้ถนนกำลังเริ่มทำอะไรเนี่ย เห็นไหมครับ barrier ตั้ง แดงจึงคืงอยู่นะครับ แดงจึงคืงอยู่เลยนี่เห็นไหมครับนะ ครับ Winya เริ่มคลิปจากปั๊มน้ำมันบางจากนะครับ ตรงมีแมคโดนัลด์นั่นแหละแมคโดนัลด์นั่นแหละนะครับ เริ่มจากนั้นนะครับ เว้มันเป็นอะไรเนี่ย barrier ตั้งแดงใจวายอยู่เนี่ย มันคืออะไรเนาะนี่เนาะ นะครับ จะแสดงว่ามีงานก่อสร้างอะไรสักอย่างนะพี่น้องนะ พาไปรีวิวถนน จากบางบัวทอง มุ่งหน้าไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับสุพรรณบุรีนะครับ บรรหารบุรีนั่นแหละนะครับ ไปดูซิว่าเป็นยังไงถนน แถวภาคกลางนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง จะ สวยงาม วิวภูเขาอะไรมีไหมนะครับ หรือมีแต่รถ <laughs> ครับเริ่มออกมาแล้วก็เห็นรถ เอียดเลยนะครับ ผมบอกจากปั๊มบางจากมาเลี้ยวซ้าย มุ่งหน้าไปนู่นเลยจังหวัดสุพรรณบุรี รถ หนาแน่น เอียด นะครับนะ ไม่เหมือนแถว อีสานบ้านเราอีสานบ้านเราก็มีแต่ภูเขามีทุ่งไร่ทุ่งนานี่มีแต่รถแต่รถเรือเต็มไปหมดนะครับ ไปดูกันว่า ถนนเส้นนี้ไม่แน่ใจว่าหมายเลขถนนอะไร เดี๋ยว FC นะครับ เดี๋ยว Winya ขับไปดูก่อนว่าจะมีถนนอะไรบ้างเนาะ ไปดูกันนะครับ เพื่อนๆเห็นว่ามีงานก่อสร้าง เนี่ยมีป้ายแดงๆเนี่ยติดตลอดทางเลยนะครับเนี่ย ใช้ความเร็วแค่30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Winya กดจะ8-90แล้วเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามีอะไรทำอะไรหรือเปล่านะครับนะ ไปดูกันนะครับ มีอะไรบ้าง เราขับเพลินๆรถข้างหลังรถ มานี่ก็จะด่านะครับขับช้าครับ เอาเลยลูกพี่ไปเลยนะครับ ไปเลยครับ นะครับก็ขับใช้ความเร็วนะดู โอ้โห ถนนภาคกลางนี่นะครับถนนภาคกลางเนี่ย ร่องกลางถนนนะใหญ่ ใหญ่ พอกับถนนบ้านเราเลยอีสานบ้านผมเลยนะครับ นี่เห็นไหม ทุกระยะเส้นทางจะมีสะพานลอยข้าม นะครับ ทำไมสะพานลอยเยอะ FC คงเข้าใจนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชน ปลูกบ้าน สองฝั่งถนนเนี่ยติดกันแล้วการจะข้ามถนนไปมาหาสู่กันเนี่ยมันจะลำบาก ต้องมีสะพานลอยข้ามนะครับ สังเกตได้ง่ายๆนะครับ ถ้า FC ทางสุพรรณบุรี นะครับ ช่วยบอก Winya ด้วยว่าสะพานแต่ละสะพานเขาเรียกสะพานอะไรบ้างนะครับ อย่าดูนะครับ สังเกตร่องกลางนะครับใหญ่มากเลยร่องกลางถนนเนี่ย เป็น โอ้นี่สะพานอะไรเนี่ย สูงโด่งเลยนะครับ โค้งเลยนะ โอ้นี่แม่น้ำคลองน้ำครับคลองน้ำนะครับ เคย FC ชมแต่ถนนทางภาคอีสาน ก็มาลองชมทางภาคกลางบ้างนะครับก็เป็นยังไงบ้างจะได้รู้กันนะ ก็มี เม็ดฝนโปรยปลายลงมานะครับ FC ก็ ขออภัยที่เปิด ที่ปัดน้ำฝนนะครับนะ ภาพอาจจะไม่สวยนะครับเพราะว่าอากาศฝนตกตลอดทางตั้งแต่ Winya ขับรถออกมาจาก ธัญบุรีนะครับ Winya ไปธัญบุรีมานะครับ ปทุมธานีคลอง 5นะครับออกจากโน้นมาเลยนะครับ ฝนตกตลอดทางนะครับ วันนี้ Winya ถ่ายคลิปวันที่ เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่15นะครับวันที่15วันนี้นะครับบางเลน24สุพรรณบุรี64โอ้โห ไกลพอสมควร วันนี้ Winya เอารถ4ประตูมานะครับ ของวีโก้เหมือนกันแต่ว่าเป็น4ประตูนะครับ อาจจะไม่เหมือนคันสีขาวของผมคันนี้เป็นสีดำ ของผมเป็นแคปธรรมดานะครับ Highlander cab คันนี้เป็น4ประตูเนาะครับผม Winya เคยมาเมื่อก่อนเนี่ย barrier ตรงเนี้ย ทำไมเก่าใช่เนี่ยหรือยังไงนะครับ คอยติดตามดูนะครับเพื่อนๆว่า ถนนจะเป็นยังไงบ้าง ลักษณะของถนนสนทาง นะครับ พอมาภาคกลางเนี่ย ค่อนข้างรถจะเยอะนะครับรถ เยอะมากนะครับรถค่อนข้างจะเยอะนะครับรถพ่วงรถใหญ่เนี่ย ว่ามันใกล้เมืองเนาะใกล้เมืองเทพเราอาจจะ ส่งสินค้าไปมากัน บ่อยๆนะครับความมันใกล้ตัวเมืองเนาะ ถนนเป็นถนน กี่เลน ซอย2เลน3เลนจอดนะครับ เป็นถนนไม่ได้ถนนสวนเลนนะครับเลนใครเลนมัน นะครับ เรามุ่งหน้าไปเมืองสุพรรณบุรีก็เป็นถนน4เลนลักษณะแบบนี้อย่างที่ FC เห็นนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เลย นะครับ Winya ใช้ความเร็วอยู่ที่100นะครับ100นะครับ อาจจะใช้ความเร็วสักหน่อยเพราะว่าช้าไม่ได้ มีบางจุดก็จะเป็นถนน4เลนก็มีนะครับ บางเส้นจราจรก็อาจจะมี เส้นทึบเส้นอะไรบ้างนะครับ คละเคล้ากันไป ก็จะมีอาจจะเป็นที่ยูเทิร์นรถอย่างเงี้ยนะครับข้างหน้าเราจะเป็นที่ยูเทิร์นรถนี่เห็นไหม อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ตรงนี้จะเป็นที่ยูเทิร์นรถ โอ้ที่ยูเทิร์นเขาจะแบบ เลี้ยวได้เลยนะครับยูเทิร์นนี้หักรถเลี้ยวกลับได้เลยนะครับกลับได้เลย นะครับ barrier พัง ยับเลยก็มีนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่า FC หลายๆท่านก็ไม่เคยมาเลยนะครับถนนเส้นนี้ จากบางบัวทองมุ่งหน้าไปจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย FC หลายๆท่านก็คง ขับรถ มาประจำนะครับบ่อยๆนะครับ ถนนเส้นนี้ก็มุ่งหน้าไปนู่นนะครับตัวเมืองสุพรรณบุรีไปชัยนาท ไปนครสวรรค์ขึ้นนู่นเลยไปได้เลยไกลๆเลยครับ ข้ามแดนไปเชียงรายไป นู่นละ ถึง เมียนมาได้นะครับถนนเส้นนี้นะครับไปได้เลยสบายๆเลยนะครับ มันก็จะไปเชื่อมกันถนน เอเชียนะครับ ตรงช่วงระหว่างจังหวัด นครสวรรค์นั่นเองนะครับไปเชื่อมกันตรงนั้นเลยถนนเส้นนี้นะครับ ขับมานิดนึง ก็เห็น กำลังมีงานก่อสร้างขยายถนนกันอุตลุดเลยนะครับอย่างบางเลนเนี่ยออกซ้ายมือนะครับบางเลนออกซ้ายมือนะครับบางเลนออกซ้ายมือนะครับถนนบางเลนเนี่ยบางเลนออกไปนี่เลยนะครับออกซ้ายมือนี่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยบางเลน ยิงยาวเลยไปโน้นเลยออกเมืองกาญจนบุรีออกไปโน้นได้เลยนะครับ ถนนบางเลน อนาคตข้างหน้าแถวเนี้ยคงจะพัฒนากันอย่างอุตลุดนะครับเห็นก่อสร้างงานก่อสร้างกำลังขยายกันเยอะแยะเลยนะครับ อย่างที่ Winya บอก FC ว่า สะพานลอยทำไมเยอะ ก็เพราะว่า มีประชาชน
ใคร
คือเจริญนะแถวนี้เจริญมีโรงงานมีอะไรต่างๆอยู่ข้างๆกันเยอะนะครับก็เลย มีการ ทำสะพานลอยให้ประชาชนไปมาหาสู่กันนะครับนะ โอ้โครงการขยายถนนนี่ มีทุกที่นะครับเพื่อนๆนะเห็นไหม Winya ไม่เคยมาสักหลายปีนะครับเมื่อก่อน ก็บ่อยๆนะครับเคยมาบ่อยๆแถวนี้นะครับ แต่มาตอนนี้โอ้โหถนนขยายมาก อนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นถนน8 เลนก็ว่าได้ต่อไปนี่เห็นไหมครับใหญ่มากเลย
เงิน
เห็นไหมกว้างขวางมาก
ไป
นะครับ
พอปุ๊บปั๊บเลย อ๋อ
เนี่ยดูดิ
บ่เห็นผู้บ่เนาะ
โอ้โหโอ้นี่มากลับรถที่นี่นี่เขามากลับรถที่นี่เลยครับนี่ มากลับรถไกลนะครับ ออกจากบางเลนมากลับรถที่นี่นะถ้าจะไป เข้าไป แถวลาดหลุมแก้วนะครับลาดหลุมแก้วนะครับแถวลาดหลุมแก้ว ถนนจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับพอมาถึงช่วงนี้ก็จะเป็นถนน4 เลนไปแล้วนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้ เลยหน้าโรงเบียร์มาหน่อยนะครับหน้าโรงเบียร์มาหน่อยนะครับถนน4 เลน ชัยนาทเห็นไหมฮะป้ายชัยนาทนครสวรรค์เห็นไหมฮะ อยู่ซ้ายมือ Winya เมื่อกี้นี่นะครับถนนเส้นนี้สามารถวิ่งไปชัยนาทนครสวรรค์ได้นะครับ แต่หมายเลขถนนนั้น Winya ไม่เห็นป้ายบอกนะครับ ก็ขออภัย ระยะทาง จากบางบัวทองมาเลยประมาณ70 กิโลนะครับ70 กว่าหน่อยนะครับ70 กิโลหน่อยนะครับ ถึงตัวเมืองสุพรรณเลย ทีเดียวนะ ผิวถนนก็มีชำรุดนะครับมีชำรุด บ้างเพราะว่า Winya คาดว่าน่าจะเป็นรถใหญ่วิ่งเยอะนะรถใหญ่วิ่งเยอะบรรทุกหนักวิ่งเยอะนะคงลักษณะแบบนั้น ตรงดิ่วเลยเพื่อนๆ ขับแบบ ปิ้วเลยนะครับ ชิวๆไปเลยแบบสบายๆจากบางบัวทองไปสุพรรณบุรีนี่เป็นถนนเส้นตรงอยู่แล้วนะครับ ก็ท่านคงจะรู้ดีนะเรื่อง ที่ว่าเมืองสุพรรณเราเรื่องถนนหนทาง แม้แต่ไปไร่ไปนาก็ยังลาดยางเนาะ นะครับ ก็ ยอมรับว่าผู้นำพัฒนาบ้านเมืองดีนะครับ อยากให้ FC ตอบ คอมเมนต์ Winya หน่อย สะพานที่ข้าม 2-3 สะพานมาเนี่ยเขาเรียกสะพานอะไรยังไงนะครับเพราะ Winya ไม่เห็นป้ายเลยนะครับ Winya ไม่เห็นป้าย ก็เลยบอกให้ FC ไม่ได้นะครับ อยากให้ FC ทางสุพรรณหรือ FC ที่รู้นะครับว่าสะพานที่ข้ามแต่ละสะพานเขาเรียกสะพานอะไรนะครับ หรือ FC เคยใช้ถนนเส้นนี้บ่อยๆช่วยยกมือหน่อยนะครับช่วยตอบคอมเมนต์หน่อยว่าไปเที่ยวบ่อยครับ ผมผ่านบ่อยครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้มีร้านกับข้าวอยู่ข้างทางเพียบนะครับ เพียบเลยทีเดียว โอ้โห Winya ชอบใจตรงไหนนะครับ ร่องกลางถนนเนี่ยมีต้นไม้ เพียบนะต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับเห็นได้ชัดเลยต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับ ถนนก็ชำรุดเห็นไหม FC เห็นไหมครับที่ถ่ายคลิปอยู่ตอนก็จะมีรถพ่วงใหญ่ๆอย่างเงี้ย
มาหลาย
รถยาวๆอย่างเงี้ยเทรลเลอร์ใหญ่ๆวิ่งนะครับเนาะ
200,000 500,000
มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็เลย อาจจะชำรุดบ้างถนนนะครับชำรุด ทรุดโทรมบ้างเป็นเรื่องธรรมดา นะครับยาสมัยก่อนก็เคยวิ่งบ่อยๆ ก็ทำใหม่ๆก็ยังไม่ชำรุดพอใช้ไปนานๆก็ รถใหญ่วิ่งบ่อยๆนะครับเนาะ ก็ไม่ว่ากัน คอยติดตามดูนะครับมันจะไปไหนบ้างอย่างไรนะครับเนาะ ถนนเส้นนี้จากบางบัวทอง บางใหญ่บางบัวทองมุ่งหน้าไปสู่เมืองสุพรรณบุรี แถวเนี้ยอย่าลืมกุ้งเยอะเยอะนะครับกุ้งแม่น้ำกุ้ง เลี้ยงกุ้งอะไรเยอะนะครับ เยอะเลยทีเดียว อย่าเข้าซ้ายหน่อย วิ่งแต่เลนขวาก็จะดาวนะครับ เนี่ยใช้ความเร็วเป็นร้อย ไปยังเฟี้ยงนะครับไปยังเฟี้ยงเพราะถนนเขา ดีมาก นะครับถนนดีมากเลย ครับ ก็ มานี่เป็นสะพานที่3นะโค้งๆนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับ FC ที่ตามอยู่ถ้าเกิด FC เคยมาเคยรู้เรื่องว่าเคยรู้ว่าสะพานที่โค้งๆเนี่ยเป็นเขาเรียกสะพานอะไรยังไงนะครับ ข้ามแม่น้ำหรืออะไรเนี่ยครับ โอ้สะพานแม่น้ำครับข้ามแม่น้ำ อาจจะเป็นคลองต่างๆนะครับเนาะ ครับฝากถึง FC ด้วยนะว่า ถ้าขับรถมาจากบางบัวทองขึ้นไปสุพรรณบุรีเนี่ยให้ ระมัดระวังเรื่องความเร็วนะครับมีกล้องจับความเร็วอยู่เยอะเลยทีเดียวเห็นหลายตัวนะครับขอแจ้งข่าวให้ FC ทราบ นะครับ เห็นกุ้งทุเรียนกระท่อมขายข้างโรงงานไปค่ายขายข้างทางเพียบเลยนะครับ พา FC มารีวิวถนนจากบางบัวทอง ขึ้นกับนนทบุรีนะครับนนทบุรี นะครับ ไปจังหวัดสุพรรณบุรีบุรีเหมือนกันนนทบุรี สุพรรณบุรีอ่ะโอเคลงท้ายลีด้วยกันก็แล้วกันครับ ขอบอกได้เลยว่าโซนภาคกลางเราเนี่ยจะไม่ค่อยมีภูเขานะครับเป็นถนนเรียบซะส่วนมาก นะ ภูเขาจะไม่มีนะครับจะไม่มีเหมือนภาค อีสานภาคอื่นๆเขานะครับ ภาคกลางเราจะไม่ค่อยมีภูเขานะครับ เป็นพื้นที่เรียบ ก็เคย มีคนเล่าให้ฟังนะครับคน เก่าคนแก่สมัยก่อน บอกว่า โซนภาคกลางเราลงมาเนี่ย จะเป็นทะเลเก่านะครับเป็นชายทะเลเก่าที่ น้ำมันแห้งเหือดหายลงไปก็กลายเป็น ดินนะครับเป็นดิน แต่ในโซนที่เราอยู่มันก็หลายร้อยหลายพันปีเนาะ ดินก็แข็งแกร่ง นะครับจากชายทะเลเก่าเพราะว่าข้อสังเกต ตรงที่วัดเจดีย์หอยเนี่ย นะครับสมัยที่ Winya อยู่แถวนครปฐมเนี่ยมาทำงานที่นครปฐมเนี่ย เคยไปไหว้พระเจดีย์หอย ที่มาที่ไปนั่นคือทางวัดได้ขุดดินไปเจอเรือที่ขนหอยนะเต็มหมดเลยนะครับ น่าจะเป็นทะเลเก่าจริงๆที่โบราณพูดจริงๆนะครับ ข้อมูลอะไรไม่มีมากถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะครับ Winya ก็ได้ไม่มีอะไรมากก็พา FC มาติดตามดู ถนนหนทาง จากตัว บางบัวทองบางใหญ่บางบัวทองออกหน้าไปทางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หมายเลขถนนอะไรนั้น Winya ยังไม่ทราบถ้า FC ทราบช่วย แจ้งให้ Winya ทราบด้วยนะครับผม นะครับเขาเรียกถนนอะไร ยังไงนะครับ นี่ มาถนนเขา สวยเป็นถนนคอนกรีตเลยนะครับเทคอนกรีตเลี่ยมเลยนะครับเนี่ยนะ ความเร็ว Winya วิ่งอยู่90เนี่ย แซงฟิวฟิวนะครับใช้ความเร็วได้ เต็มที่นะครับเต็มที่ FC หลายๆท่านก็คงไม่เคยมาเลย ถนนเส้นนี้นะครับจากบางบัวทองมาเมืองสุพรรณบุรีนะครับ แต่ FC หลายๆท่านก็ เที่ยวประจำนะครับ นี่เลย ก็ รถเยอะนะครับรถเยอะ ภาคโซนภาคกลางนี่รถจะเยอะมากเพราะว่า จะเป็นแหล่งเศรษฐกิจเนาะ ก็คือ อยู่ใกล้กรุงเทพ จะ ใกล้กรุงเทพก็จะมี ค้าการขายการค้าขายขนส่งกันอย่างเงี้ยนะครับนะใกล้ๆระหว่างกรุงเทพออกมา สุพรรณชัยนาทพวกเนี้ยวิ่งกันได้ส่งของกันได้นะครับ และถนนเส้นนี้มันก็จะ ไปทะลุ ไปถึงชัยนาทออกทะลุชัยนาทไปเชื่อมถนน เอเชียได้นะครับก็เลยมีรถใหญ่วิ่งผ่านไปตรงนี้เลยนะครับ Winya กดเลนขวาซะยาวเลยนะครับเพื่อน เห็นกล้องอยู่น่าจะโดนจับความเร็วก็ นะมีใบสั่งไปก็รับไปนะครับ ก็คงไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าวิ่งตามตูดเขามานะครับ ถ้าเกิดว่าจับก็ต้องจับด้วยกันนะหลายคันนั่นแหละที่ไปด้วยกันวิ่งพอๆกันนะครับ เห็นป้ายข้างหน้านะครับมีป้ายอะไรบ้างเดี๋ยวไปดู ป้ายเขียวๆข้างหน้านะครับ ถ้าบ้านอีสานบ้านผมก็เรียกป้ายแลๆนะครับ นี่แหละสีเขียวๆยงๆนี่แหละครับเนาะ เห็นไหมครับ ถ้าออกซ้ายมือ จะไปอำเภอสองพี่น้องนะครับออกสองซ้ายมือตรงไปสุพรรณบุรีนะครับถ้าออกซ้ายมือหมายเลขถนน หมายเลขถนน340นะครับถนนที่เราใช้อยู่นะครับ340นะครับถนน340จาก บางใหญ่บางบัวทองวิ่งไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห นี่เลย สุพรรณบุรี 43 กิโลนะครับ ชัยนาท100 กว่ากิโลนะครับ ก็พอสมควรนะ พอสมควร พอสมควรนะครับ 40 กิโล มันก็เริ่มคิด มันก็เห็นป้ายบอกอยู่แล้วว่ามัน 70 กิโลนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 40 กิโลเองเนี่ย สุพรรณบุรีตรงไป ลาดบัวหลวง ลาดบัวหลวง ลาดบัวหลวงกลับลงไปอีกนะครับ ต้องกลับรถออกไปลาดหลุมแก้ว ลาดบัวหลวงนู่นแหละนะครับ ที่ Winya ผ่านมานู่นแหละนะครับ แต่ยอมรับว่าถนนสวยงามนะครับ ถนนสวยงามเลี่ยม ร่องกลางถนนมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนี่ครับ เห็นไหม ต้นไม้ใหญ่ๆ ถ้าชมมุมสูงคงสวยนะครับ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยจะตามถนนไปเป็นทิวแถวไป ถูกไหมครับ ต้นอะไรเนี่ย ต้นไม้อะไรเยอะแยะเลยนี่กลางถนนนี่นะ ไม่ทราบจริงๆ แต่ของขึ้นชื่อแถวนี้ก็จะเป็นกุ้งสดนะครับ แถวนี้นะครับ เป็นกุ้งสดนะครับ กุ้งสดนะครับ อย่างที่แยกผ่านมาเมื่อกี้นะครับ อำเภอสองพี่น้อง ถ้า FC จะเข้าอำเภอสองพี่น้องก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับ เข้าไปเลย เห็นไหมครับ ชัยนาท นครสวรรค์ เห็นไหมฮะ เส้นทางเบี่ยง ทางเลี่ยง คือเลี่ยงจากกรุงเทพอะไรเงี้ยนะครับ ไปตรงนี้เลย เห็นไหม ถนนแถวนี้จะแตกต่างกับถนนทางอีสานบ้านเราเนาะ อีสานบ้านเรามันจะเป็น ถ้าอีสานบ้านเรา อีสานบ้านข่อยก็สิเอิ้นว่าเป็นหลุมเป็นโน่นนะครับ เป็นหม้อนะครับ ขึ้นหม้อลงหม้อนะครับ ถ้าเป็นอีสานบ้านผมเนาะ แต่แถวเนี้ยถามว่ามอมีไหม มีครับ ตรงสะพานโค้งๆอะนะ มันเป็นมอนะครับ ก็เหมือนมอบ้านเฮา บ้านอีสานบ้านผมมันนะครับ ขึ้นวืบลงวืบน่ะ มอเตี้ยๆก็คือสะพานเขานั่นแหละ เขาเรียกมอนะครับ มอภาคกลางนะครับ แต่จริงๆแล้วภาคกลางเนี่ย พื้นที่จะเป็นราบลุ่ม เอ้ย ราบนะครับ พื้นราบซะส่วนมากครับ เรียบเลย เห็นไหมพี่น้องเนี่ย ขับไปนี่เรียบ ก็มีไร่มีนาของประชาชนหว่านข้าวไว้เนี่ยนะครับ นี่เห็นไหม เนี่ยถนนเนี่ยเราเรียบเลยเห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหม โอ้โห เรียบกริบนะ ถ้าพูดกันตรงว่าเรียบกริบนะครับ อีสานมาทางกับปาฏิโทษคือเหลี่ยมแท้นะครับนะ ไปแบบนั้น ขายอะไรนี่ กุ้ง กุ้งสดนะครับ ใคร FC อยากกินกุ้งก็มา กินกุ้งได้เลย เห็นไหมรถขนของหนักๆเขาไม่สนใจเขาวิ่งอย่างเดียวแหละเอา บุกลุยเลยครับ ไปนะครับ เนี่ยรถใหญ่ๆบรรทุกของเต็มคัน นะครับ ชอบใจตรงร่องกลางถนนนะครับเนี่ยตรงขวามือ Winya เนี่ยตรงขวามือท่านที่ชมอยู่ตอนนี้ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆเต็มหมดเลยนะครับเต็มยาวๆหมดเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ เข้าเขตสุพรรณบุรีแล้วนะครับ โอ้ กล้องหงายท้องไม่ไส้เพื่อน Winya ใช้ความเร็วมา120นะครับช่วงเนี้ยเพราะเป็นทางโล่งนะครับโล่งมากเลยนะครับ โล่งแบบถนนตรงด้วยทั้งตรงทั้ง เรียบนะครับWinya กด120นะครับ ตามมินิ คูเปอร์คันสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ตามกันที่อย่าง เร็วเลยนะครับ โน่นแหละคันหน้าเรา120ยังไม่ติดฝุ่นกันเลยพี่น้อง <laughs> นะครับ อ่ะไปว่ากันรถเราเป็นรถ ครอบครัวนะครับรถ อันนั้นรถ แรง นะครับรถแรง ราคาสูงนะไม่ว่ากัน เทียบกันไม่ได้รถเยอะนะครับรู้สึกว่าเข้ามาใกล้ๆตัวเมืองสุพรรณบุรีรถ ค่อนข้างจะเยอะหนาแน่นขึ้นนะครับ เห็นป้าย สีน้ำเงินนั่งข้างหน้าเนี่ยมันอะไรเอ่ย ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุพรรณบุรีมีอะไรบ้างศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างที่เมืองสุพรรณเห็นไหมฮะ ก็อยู่ตรงป้ายนั่นเองนะครับก็จะเห็น เอาป้ายเขียวๆข้างหน้านั่นคืออะไร ไปชมต่อไป เอาข้างหลังเขา หน่อยเด้อรอหน่อยเด้ออย่าขับเลนขวา ขับเรื่อยๆใจเย็นหน่อยลูกพี่ นะครับ ต้องขออภัย เห็นป้ายข้างหน้าไหมครับสีเขียวๆด้านหน้าข้างหน้าเราเนี่ย ตรงไปก็สุพรรณบุรี นครสวรรค์ถ้าออกซ้ายมือเป็นอำเภอเสนาอยุธยา ก็แสดงว่าจะขึ้น ค่อมข้างหน้าเราเห็นไหม จะขึ้นไปบนสะพานแล้วกลับยูเทิร์นลงไปตรงนู้นเลยอำเภอเสนาโน้นนะครับ โน้นเลยยาวๆลิบๆไปโน้นเลยนะครับโน้นเลยนะครับไปอยุธยาได้เนาะ ครับดู ถนนทางตอนนี้โอ้โห ฝักไฟหมดเลยไม่รู้เส้นไหนเป็นเส้นไหนแล้วเพื่อนๆ Winya งงหมดแล้วตอนเนี้ยนะครับ ไม่ว่ากันตามไป จะไปถึงไหนอย่างไรต้องลองดู นะครับ ช่วงนี้ อย่างที่ FC เห็นนะครับมันจะมีทางเลี้ยวไปตรงไหนตรงไหนก็มีป้าย จราจรบอกเราอยู่นะครับเราก็ลองดู เผื่อว่า FC ทางอีสานบ้านเฮานะ ทางอีสานบ้านเฮาได้มาเนาะครับกับเบิ่งคลิปยากันครับ ถ้าผู้มันบ่เคยมาอาจมาสิ เห็นคลิป Winya สันสินะครับนะ ถ้า FC ที่ไม่เคยมาชมคลิป Winya แล้วก็จะได้รู้บ้างนะครับ ครับ บางปะมา สุพรรณบุรีตรงไปนะครับบางปะมาเข้าซ้ายมือนะครับเด้อ อำเภอบางปะมานะครับ เมืองสุพรรณบุรีนะครับ ก็บ่งบอกจะเข้าเขตตัวจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วนะครับเพื่อนๆก็ลักษณะแบบนี้นะครับเหลือ11กิโลนะครับจะถึงตัวจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะ ครับ นี่นะครับหนทางก็อย่างเห็นเลยสะดวกสบาย นะครับ สะดวกสบายมากหนทางเรียม ใช้ความเร็วเต็มที่ได้เลยนะครับถ้า FC ต้องการแบบความเร็วนะครับ แต่ Winya ก็ ลองอัดดูเมื่อกี้เนี่ย120นะครับ120เกิด อาการพวงมาลัยสั่นๆดึกๆๆๆนะครับ ก็เลยเบาๆนะครับนะ ไม่ว่ากัน เราก็จริงๆแล้วก็ ไม่อยากขับเร็วนะครับเพราะว่าความปลอดภัยเรามันต้องมาก่อนเนาะที่เราขับ บางทีเราก็ต้องเร่งนะครับ เอาจะไปยังไงนั้นเดี๋ยวคอยติดตามดูอีกเที่ยวหนึ่ง ครับเพื่อนๆก็ เข้าเขตตัวจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วนะครับ Winya ก็ไม่มีอะไรมาก Winya ก็อยากจะให้ FC เห็นรู้เส้นทางนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ Winya ก็ไม่มีอะไรมากแต่คลิปนี้ได้ประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ อาจจะพาเที่ยวตัวจังหวัดสุพรรณบุรี ด้วยนะครับ สวัสดีครับ